โอเคนะครับเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมาดูเหรียญกันดีกว่านะครับก็สวัสดีสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ เอฟ ซี คนนอนดึกนะครับยิ่งดึกยิ่งเด็ดนะครับ <laughs> มีเหรียญเด็ดๆมาให้ดูตอนดึกๆนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่ ผมซื้อมาจากเพื่อนพ่อค้าในกลุ่มซื้อขายนะครับก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นพ่อค้ารายใหญ่เลยนะครับลงขายเหรียญนี้นะครับแล้วก็ผมซื้อมาเป็นตัวอย่างนะครับแล้วก็มารีวิวให้กับเพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวนะครับ โอเคนะครับอันนี้กล่องยังไม่แกะนะครับก็เดี๋ยวเช็คเช็คเหรียญไปพร้อมๆกันเลยนะครับ หลายๆท่านอาจจะเคยเห็นเหรียญรุ่นนี้แล้วนะครับ แต่ว่า ยังไม่รู้นะครับว่าเหรียญที่ท่านมีอ่ะเป็นแบบ แบบหายากหรือเปล่านะครับ ก็อันนี้เป็นไลฟ์สดนะครับเป็นไลฟ์สดแกะกล่องให้ดูกันสดๆเลยนะครับใครที่ไม่เชื่อว่าซื้อจริงขายได้จริงทำคอนเทนต์ไม่ซื้อจริงนะครับก็ลองสละเวลาเข้ามาดูสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับท่านจะได้รู้ข้อมูลอะไรที่ดีๆนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าได้ยินเสียงหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับเสียงได้ยินนะครับพอดีเทสกับอีกเครื่องหนึ่งนะครับ นี่นะครับแกะกล่องเช็คเหรียญนะครับเหรียญนี้นะครับรับซื้อขั้นต่ำเหรียญละ สองพัน บาทนะครับ ก็แกะให้ดูกันสดๆเลยนะครับ เป็นเหรียญแบบไหนนะครับมาดูกันนะครับ น่าเหรียญแบบนี้นะครับคุ้นเคยไหมครับ อ่าคุ้นเคยไหมครับเพื่อนๆใครมีเหรียญแบบนี้บ้างนะครับ ใครมีเหรียญหนึ่งบาทหลังวัดปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าบ้างครับ น่าใครมีนะครับใครมีใครมีเดี๋ยวดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ รับซื้อขั้นต่ำนะครับเหรียญละ สองพัน บาทนะครับ หนึ่งบาทหลังวัดปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับ อ่าแบบนี้ชัดเจนไหมครับ ใครรู้บ้างครับว่าเหรียญนี้พิเศษยังไงนะครับมีมีมี เอฟ ซี รู้ไหมครับ อ่าเดี๋ยวผมสอบถามก่อนมีมีผู้รู้บ้างหรือเปล่านะครับ เหรียญนี้ทำไมถึงรับซื้อขั้นต่ำเหรียญละ สองพัน บาทนะครับถ้าเกิดว่าเป็นสภาพสวยๆแบบนี้นะครับผมซื้อไม่ต่ำกว่า สี่พัน บาทนะครับ อ่าโอเคนะครับไม่ต้องเสียเวลาเดี๋ยวผมอธิบายเลยดีกว่านะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญหนึ่งบาทหลังวัดนะครับปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เหรียญในมือผมนะครับ เป็นเหรียญหายากนะครับ เพราะว่าเหรียญเนี้ยเป็นเหรียญหนึ่งบาทหลังวัดบล็อกพระเศียรเล็ก เห็นไหมครับ อันนี้บล็อกพระเศียรเล็กนะครับผมมีตัวอย่างเปรียบเทียบนะครับเข้ามารับชมแล้วก็ได้รู้ราคาแล้วก็ได้รู้จุดสังเกตด้วยนะครับ ให้ดูเหรียญนี้นะครับ หนึ่งบาทหลังวัดเหมือนกันนะครับ สองเหรียญนี้หลังวัดเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับหนึ่งบาทหลังวัดปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าเหมือนกันนะครับด้านหลังเหมือนกันเลยนะครับแต่ว่า ดูด้านหน้านะครับ อ่ามี ถ้าเกิดว่าใครที่สังเกตนะครับจะจะพอมองออกถึงความแตกต่างระหว่างสองเหรียญนะครับ เหรียญแพงคือเหรียญนี้นะครับ สภาพผ่านการใช้งานซื้อเริ่มต้นที่ สองพัน บาทแต่ว่าถ้าเป็นสภาพสวยๆแบบในมือผมเนี่ยผมซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ สี่พัน นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะแนะนำให้ดูจุดสังเกตนะครับ ผมไม่ค่อยอยากสัมผัสเหรียญนะครับเพราะว่าเหรียญค่อนข้างจะใหม่นะครับ เห็นไหมครับ เพื่อนๆเห็นตรงตรงตรงผมตรงนี้ไหมครับ ตรงเส้นผมขอขออนุญาตใช้คำสามัญชนแล้วกันนะครับตรงพระเกศาตรงนี้มีรอยหยักเห็นไหมครับ อันนี้คือจุดสังเกตของเหรียญพระเศียรเล็กนะครับ แต่ว่าเหรียญปกติทั่วไปอ่ะนะครับ จะเรียบมาเลยนะครับไม่มีรอยหยักนะครับ แต่ว่าจุดสังเกตที่เขาสังเกตกันบ่อยๆอ่ะนะครับก็คือตรงตัวดอเด็ก อันนี้ผม อาจจะดึกแล้วนะครับอธิบายอาจจะเบลอๆสักหน่อยนะครับ เห็นไหมครับดอเด็ก คอจะสั้นนะครับอันนี้คือคือจุดสังเกตของบล็อกพระเศียรเล็กนะครับ บล็อกธรรมดานะครับเดี๋ยวดูบล็อกธรรมดา เห็นไหมครับ บล็อกธรรมดาจะไม่เหมือนกันนะครับ อ่านี่นะครับแล้วเพื่อนๆดูสังเกตที่พระเนตรนะครับ พระเนตรของเหรียญหลังวัด บล็อกปกตินะครับเห็นพระเนตรทั้งสองข้างเลยนะครับ นี่นะครับเห็นดวงตาเห็นพระเนตรทั้งสองข้างเลยนะครับ แต่ว่าเหรียญหนึ่งบาทหลังวัดนะครับ นี่นะครับจะเห็นพระเนตรข้างเดียวนะครับ อันนี้เป็นจุดจุดเล็กๆนะครับแต่ว่าหลักๆที่เขาดูกันนะเขาก็เขาดูตรงนี้นะครับ ตัวดอเด็กนะครับ ตรงเส้นผมตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงท้ายทอยตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ท้ายทอยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตหาวิธีจับเหรียญให้ดูดีกว่านะครับ อ่านี่นะครับอันนี้เป็นบล็อกพระเศียรเล็กนะครับ แบบนี้นะครับที่รับซื้อนะครับเหรียญหนึ่งบาทหลังวัด จะต้องเป็นบล็อกพระเศียรเล็กนะครับแต่ว่าถ้าใครมีเหรียญแบบธรรมดาปกติแบบนี้นะครับยังไม่ได้รับซื้อนะครับ อันนี้บล็อกธรรมดานะครับ นี่ลองลองลองสังเกตดูนะครับ เห็นไหมครับตัวดอเด็กนะครับ อันนี้ดอเด็กของบล็อกธรรมดานะครับแต่ว่าดอเด็กของพระเศียรเล็ก เห็นไหมครับตัวหนังสือจะคมนะครับดอเด็กคอจะสั้นนะครับ อ่านี่นะครับดูดูชัดๆนะครับ ก็พอประมาณนะครับมามามาแกะกล่องเช็คเหรียญนะครับแล้วก็รีวิวให้ดูนะครับใครมีเหรียญรุ่นนี้นะครับผมรับซื้อนะครับรับซื้อทุกสภาพนะครับแต่ว่าจะต้องเป็นพระเศียรเล็กเท่านั้นนะครับ นี่ครับพระเศียรเล็กแบบนี้นะครับถ้าเกิดว่าเป็นเหรียญปกติแบบนี้นะครับ ไม่ได้รับนะครับแบบนี้ไม่ได้รับนะครับอ่าดูความแตกต่างนะครับ ถ้าใครสังเกตคือมองมองมอง มองทีเดียวก็รู้เลยนะครับว่ามีความแตกต่างนะครับ เดี๋ยวนะครับ <laughs> ดึกๆอาจจะเบลอสักหน่อยนะครับ ลำดับของความคิดลำดับของสมองอาจจะ อาจจะเบลอนะครับ ถ้าพูดจาวกวนก็ก็ต้องต้องขออภัยด้วยนะครับ อ่านี่นะครับ เห็นไหมครับเห็นความแตกต่างไหมครับ อ่าพอพอสังเกตได้นะครับว่าพระเศียรเล็ก จะแตกต่างจากเหรียญรุ่นปกตินะครับ อ่าโอเคนะครับเหรียญสิบกาญจนาพระเศียรขวางรับซื้อนะครับรับซื้อเริ่มต้นที่สองร้อยบาทนะครับ ร้อยอ่าสองร้อยนะครับสภาพดีๆหน่อยก็สองร้อยขึ้นไปนะครับแต่ว่าถ้าเป็นสภาพอ่าไม่ค่อยสวยอ่ะซื้อหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับกาญจนาพระเศียรขวางนะครับ นี่นะครับคือเหรียญรุ่นนี้ จะเข้าใจผิดกันเยอะนะครับส่งมาให้ผมดูบ่อยนะครับจะส่งเหรียญหนึ่งบาทหลังวัดเนี่ยด้านหลังคือด้านหลังคือเหมือนกันนะครับ ด้านหลังคือเหมือนกันเลยนะครับ จุดสังเกตหนึ่งบาทพระเศียรเล็กก็คือดูด้านหน้านะครับ อ่าโอเคนะครับเน้นเน้นให้ดูรูปเหรียญแล้วกันนะครับ <laughs> ก็คือแบบ น่าจะเบอร์เบอร์แล้วแหละนะครับบรรยายอาจจะวกไปวนมานะครับ อ่าให้ดูรูปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ตั้งสติก่อนแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวมาไลฟ์ลำดับเหตุการณ์เรียบเรียงข้อมูลนะครับว่าสังเกตตรงไหนบ้างนะครับอันนี้ให้ดูรูปเบื้องต้นก่อนแล้วกันนะครับ เหรียญค่อนข้างจะสวยนะครับ แล้วก็ <laughs> ได้มาราคาค่อนข้างจะแรงนะครับเหรียญนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวใส่ตลับไว้เลยแล้วกันนะครับ อ่าโอเคนะครับแบบนี้ดูง่ายหน่อยนะครับ จับถนัดมือหน่อยนะครับ ใครมีแบบนี้ขายได้นะครับใครมีแบบนี้นะครับ รับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ สองพัน บาทนะครับสภาพสวยๆแบบนี้ซื้อ สี่พัน บาทนะครับ หนึ่งบาทหลังวัดบล็อกพระเศียรเล็กนะครับ ด้านหลังเหมือนกันนะครับด้านหลังเหมือนกันทุกเหรียญทุกรุ่นนะครับ ด้านหลังเหมือนกันทั้งสองบล็อกนะครับ เราสังเกตด้านหน้า เท่านั้นนะครับ โอเคนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีคุณพี่วิโรจน์ด้วยนะครับสวัสดีรอบดึกนะครับ นี่นะครับก็ <laughs> พูดไม่ค่อยออกนะครับไม่ค่อยไหลนะครับมีมีมี มีใครสามารถสอบถาม ป้อนคำถามให้ผมได้ได้บ้างไหมครับผมจะได้แบบ จะได้ไม่ต้องคิด <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องคิดวิธีการบรรยายเยอะนะครับนี่นะครับ อ่าอันนี้เป็นเหรียญอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ที่ได้มานะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกรุ่นหนึ่งนะครับ อ่าเหรียญ สยามมินนะครับอันนี้ก็เพิ่งได้มาวันนี้นะครับ เพิ่งได้มาวันนี้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวให้ดูรุ่นนี้อีกรุ่นละกันนะครับเป็นเหรียญรุ่นเก่าแต่ว่า ได้รับความนิยมนะครับ เหรียญห้าบาทรุ่นนี้นะครับ มีราคาซื้อขายนะครับผมรับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละห้าร้อยถึง หนึ่งพัน บาทนะครับจุดสังเกตเหรียญก็คือลักษณะคล้ายๆกับเหรียญหนึ่งบาทพระเศียรเล็กนะครับก็คือเราสังเกตด้านหน้านะครับ สยามมินก็เช่นเดียวกันนะครับ ด้านหลังจะเหมือนกันนะครับด้านหลังจะเป็น ห้าธันวาคมสองห้าสองศูนย์ ห้าบาทนะครับพระชนมายุห้าสิบพรรษานะครับ แต่ว่าจุดสังเกตนะครับเราต้องดูด้านหน้าเหรียญนะครับ เห็นไหมครับด้านหลังเหมือนกันแต่ว่าด้านหน้าไม่เหมือนกันนะครับ ด้านหน้าแบบที่มีกันเยอะๆก็คือ คำว่าประเทศไทยนะครับรุ่นประเทศไทยเนี่ยผมยังไม่ได้รับนะครับ ผมจะรับซื้อรุ่นที่เอ่อเป็นสยามมินนะครับ อันนี้ก็คือจุดสังเกตด้านหน้าเหมือนกันนะครับลักษณะจะคล้ายๆกับเหรียญหนึ่งบาทหลังวัดพระเศียรเล็กนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นห้าบาทนะครับ เดี๋ยวดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใครมีเหรียญนี้หยิบขึ้นมาเช็คได้นะครับ ด้านหลังแบบนี้แล้วก็ด้านหน้า ถ้าเป็นสยามมินนะครับรับซื้อห้าร้อยถึง หนึ่งพัน บาทนะครับประเทศไทยยังไม่ได้รับนะครับอันนี้อันนี้พอพอมองเห็นชัดเจนนะครับ อ่าอันนี้ความแตกต่างนะครับจุดสังเกต บางท่านอาจจะรู้แล้วนะครับแต่ว่าเผื่อ เผื่อว่ามี มีใครที่ ยังไงอ่ะมือใหม่ยังไม่เข้าใจนะครับก็ จะได้มาศึกษานะครับแล้วก็ไปค้นหาเหรียญแบบนี้นะครับเป็นเหรียญที่นักสะสมต้องการนะครับคือเหรียญเนี่ยคือเหรียญหลักๆเลยขายที่ไหนก็ได้ไม่จำเป็นต้องขายผมนะครับ <laughs> ขายที่ไหนได้ราคาก็ขายได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าขายผมก็จะเป็นจะเป็นพระคุณอย่างสูงนะครับ นี่นะครับอันนี้หนึ่งแบบนะครับ แล้วก็ เหรียญนี้นะครับ ช่วงนี้ราคาค่อนข้างจะ ราคาค่อนข้างจะดีนะครับ อ่าอันนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับด้านหลังด้านหลังเหมือนกันนะครับเราสังเกตแค่ด้านหน้า โอเคนะครับน่าน่าจะพอเข้าใจนะครับสำหรับเหรียญ หนึ่งบาทหลังวัดรุ่นพระเศียรเล็กนะครับ ยี่สิบห้าสตางค์ สีขาวครับ ลองส่งรูปมาดูนะครับส่งรูปมาทางข้อความเพจก็ได้นะครับ สีขาวคือบางทีเหรียญมันเกิดได้จากหลายกรณีนะครับ อาจจะเป็นเหรียญผิดเนื้อหรือว่าเป็นเหรียญที่ชุบมานะครับหรือว่าเหรียญที่พ่นสีนะครับอันนี้ก็คือ การที่จะดูเหรียญนะเราต้องพิจารณาตามตามตามสภาพเหรียญนะครับตามลักษณะของเหรียญนะครับ เหรียญ กรณีเหรียญผิดเนื้อคือเรามันต้องตรวจสอบอ่ะค่อนข้างจะ หลายขั้นตอนสักหน่อยนะครับทั้งการชั่งน้ำหนักการ เอ่อหลายๆอย่างอ่ะนะครับก็ก็ก็ต้องลองส่งรูปมาดูแล้วกันนะครับสำหรับเหรียญ ยี่สิบห้าสตางค์ปีสองศูนย์สีขาวนะครับที่มีการสอบถามกันเข้ามานะครับส่งรูปมาทางข้อความเพจก็ได้หรือว่า ส่งรูปมาทางไลน์ก็ได้นะครับ ไลน์ แอท เจ็ด สาม สี่ จี เอส เอฟ แอล เอฟ นะครับอันนี้เป็นช่องทางการติดต่อนะครับ ก็เป็นไลฟ์สดนะครับสามารถสอบถามได้นะครับ สอบถามเรื่องเหรียญนะครับเหรียญที่ผมรับซื้อ เอ่อรับซื้อแบบไหนซื้อจริงหรือเปล่านะครับซื้อจริงนะครับ นะอันนี้เป็นเป็นเป็นเหรียญที่แกะกล่องเช็คเหรียญเลยนะครับอันนี้เป็นเหรียญพระเอกในคลิปนี้นะครับหนึ่งบาทหลังวัดบล็อกพระเศียรเล็กนะครับเดี๋ยวเพิ่มเติมเหรียญวาระเหรียญเอ่อเหรียญหมุนเวียนสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับสำหรับ ใครที่เข้ามารับชมนะครับ เหรียญที่รับซื้อหลักๆนะครับจะเป็นเหรียญสิบบาทแบบนี้นะครับ อ่าอันนี้แนะนำเหรียญที่มีราคานะครับ เหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนะครับใครมีปีสามหนึ่งผมรับซื้อเหรียญละห้าร้อยถึง หนึ่งพัน บาทนะครับดูแค่ปีพศขายได้เลยนะครับ อ่าดูแค่ปีพศขายได้เลยนะครับปีสามหนึ่งรับซื้อห้าร้อยถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ อันนี้ปีสามหนึ่งนะครับ อ่าส่งให้ดูแล้วเดี๋ยวผม ผมดูเลยไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทยอยดูให้แล้วก็จะทยอยตอบกลับนะครับ อ๋ออ๋อ เหรียญนิกเกิลใช่ไหมครับที่ถามมา พระพันปีขัดเงา อ่าผมขายเหรียญละสองร้อยห้าสิบนะครับ เหรียญขัดเงานะครับ ก็ทั้งซื้อทั้งขายนะครับ <laughs> ผมซื้อเหรียญมาขายนะครับอันนี้ทั้งซื้อทั้งขายนะครับ อ่าอันนี้พระพันปีขัดเงานะครับ อันนี้เหรียญละสองร้อยห้าสิบนะครับ อันนี้ที่ที่พี่วิโรจน์ถามมานะครับ เป็นเหรียญเนื้อนิกเกิลขัดเงานะครับอันนี้ขายเหรียญละสองร้อยห้าสิบนะครับใครสนใจก็ สอบถามได้นะครับ นิกเกิลขัดเงานะครับ เป็นวาระ เฉลิมพระชนมพรรษาเก้าสิบพรรษานะครับ สิบสองสิงหาสองห้าหกห้านะครับ นิกเกิลขัดเงานะครับ เหรียญละสองร้อยห้าสิบนะครับประกอบด้วย ประกอบด้วยเหรียญประกอบด้วยกล่องนะครับแล้วก็มีใบเซอร์นะครับมีกล่องนอกแบบนี้นะครับ เป็นเหรียญขัดเงานะครับเหรียญขัดเงาจะจะผลิตออกมาไม่เยอะนะครับ บางรุ่นที่ผลิตเหรียญเหรียญนิกเกิลออกมานะครับก็จะผลิตเหรียญขัดเงามาด้วยนะครับ อ่าเช่นเช่นวาระสำคัญแบบนี้นะครับก็จะมีขัดเงาออกมาด้วยนะครับ อันนี้เป็นขัดเงาพระพันปีนะครับ เก้าสิบพรรษานะครับ เนี่ยแพ็กเกจเนี่ยสองร้อยห้าสิบบาทนะครับค่าส่งห้าสิบ อี เอ็ม เอส นะครับ ก็เป็นการตอบคำถามท่านที่สอบถามกันมาด้วยเลยนะครับว่าซื้อเหรียญไปไหนนะครับผมซื้อเหรียญไปขายนะครับ มีการจัดส่งทุกวันนะครับอ่าอันนี้ สองร้อยห้าสิบค่าส่งห้าสิบ อี เอ็ม เอส นะครับ อ่าโอเคนะครับแอบขายของในไลฟ์นะครับ ได้ครับจองได้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะพรุ่งนี้เดี๋ยวผมแจ้งไปทางไลน์นะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมแจ้งไปนะครับ โอเคนะครับเหรียญสิบบาทนะครับเมื่อกี้พูดถึงเหรียญสิบบาทปีสามหนึ่ง อ่าอันนี้รับซื้อนะครับดูแค่ปีพศขายได้เลยนะครับมีปีสามหนึ่งเหรียญละห้าร้อยถึง หนึ่งพัน บาท ดูแค่ปีพศขายได้เลยมีปีสี่หนึ่งนะครับปีสี่หนึ่งผมซื้อเหรียญละไม่เกินแปดสิบบาทนะครับรับซื้อตอนนี้ห้าสิบถึงแปดสิบบาทนะครับปีสี่หนึ่ง ดูแค่ปีพศขายได้เลยนะครับ อ่า ปีสามสี่นะครับสิบบาทปีสามสี่ สิบบาทปีสี่สอง แล้วก็ สิบบาทปีห้าสามนะครับ สามปีพศนี้ผมซื้อเหรียญละยี่สิบนะครับ ราคาก็คือ เหรียญแต่ละชนิดอ่าเหรียญแต่ละปีพศจำนวนการผลิตไม่เท่ากันนะครับ อ่าเหรียญสามรุ่นเนี้ยสามปีพศเนี่ยผลิตออกมาค่อนข้างจะเยอะนะครับราคารับซื้อก็ราคาที่ผมซื้อนะครับผมซื้อไม่เกินยี่สิบ ยี่สิบบาทนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นปีสี่หนึ่งนะครับจำนวนการผลิตน้อยลงไปอีกก็ราคารับซื้อก็เพิ่มขึ้นนะครับอันนี้ซื้อเหรียญละไม่เกินแปดสิบนะครับ แล้วถ้าใครมีปีสามหนึ่งนะครับจำนวนการผลิตน้อยลงไปอีกราคาก็สูงขึ้นไปอีกนะครับคือหลักการซื้อขายอ่ะพิจารณาจากจำนวนการผลิตนะครับอันนี้ถ้าเป็นปีสามหนึ่งอ่ะซื้อห้าร้อยถึง หนึ่งพัน บาทนะครับราคาแต่ละรุ่นไม่เท่ากันนะครับแล้วก็ไม่ได้รับซื้อทุกรุ่นนะครับอันนี้ตัวอย่างเหรียญสิบบาทที่รับซื้อนะครับ อ่าให้ดูอีกประเภทหนึ่งนะครับ เหรียญแบบนี้ขายได้ทุกปีพศนะครับ เหรียญสิบบาทในลักษณะของเอ่อไส้เบี้ยวแบบนี้นะครับ เนี่ยไส้มันเบี้ยวนะครับเป็นเหรียญบางคนเขาก็เรียกว่าเหรียญพิการบางคนเขาก็เรียกว่าเหรียญชำรุดนะครับแต่ว่า จะเรียกอะไรก็แล้วแต่นะครับจะเรียกพิการจะเรียกชำรุดจะเรียกเหรียญทรุดโทรมเหรียญแบบ เหรียญผิดปกติเรียกอะไรก็แล้วแต่ไม่สำคัญนะครับถ้าเกิดว่าเป็นเหรียญในลักษณะแบบเนี้ยผมรับซื้อนะครับรับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละสองร้อยถึง สองพัน บาทนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ นี่นะครับเหรียญในลักษณะที่มีความผิดพลาดแบบนี้ ขายได้ทุกปีพศนะครับ อ่าอันนี้เป็นด้านหลังนะครับเห็นไหมครับ ถ้าดูตรงนี้ คือแบบปกตินะครับสวยงามแบบปกตินะครับขอบนอกไส้ในปกตินะครับแต่ว่าถ้าเราสังเกตดูตรงนี้เห็นไหมครับขอบนอกล้นมาด้านในเนี่ยอันนี้เป็นเหรียญผิดปกติแล้วก็เป็นเหรียญที่ นักสะสมต้องการนะครับ ขายได้นะครับอันนี้ใครใคร ใครเจอก็อย่าเอาไปใช้แล้วกันนะครับเอาไปใช้ก็ได้แค่สิบบาทส่งมาขายดีกว่านะครับ เนี่ยสภาพนี้นะครับ ไม่ต่ำกว่า หกเจ็ดร้อย นะครับถ้าเกิดว่า เป็นเป็นเหรียญที่เคลื่อนแบบนี้นะครับ นี่นะครับไม่ต่ำกว่าห้าร้อยอ่ะการันตีให้เลยนะครับ ถ้าเป็นสภาพนี้นะครับ แล้วก็รุ่นใหม่ๆก็มีการพบเจอนะครับ บางคนบอกว่า เหรียญรุ่นใหม่ๆเทคโนโลยีทันสมัยคงไม่เจอแล้วแหละเหรียญผิดพลาดนะครับไม่จริงนะครับอันนี้เป็นเครื่องยืนยันนะครับว่าความผิดพลาด มันเกิดได้ตลอดนะครับ ตัวอย่างของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับเหรียญนี้ก็เพิ่งผ่านมาไม่กี่ปีนะครับ ยังมีผิดพลาดเลยนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยไส้เบี้ยวตรงนี้ แล้วก็พอพลิกมาด้านหน้าเห็นไหมครับอันนี้เบี้ยวชัดเจนนะครับขอบนอกล้นมาด้านในชัดเจนนะครับ อันนี้เป็นเหรียญที่ผมเน้นรับซื้อนะครับเหรียญผิดพลาดจากการผลิต ใครมีหรือว่า ใครที่อยู่ในธุรกิจเหรียญนะครับหรือว่าเปิดร้านค้าร้านขายของชำนะครับข้อมูลตรงเนี้ย ผมว่าสำคัญนะครับ สำคัญยังไงนะครับเหมือนกับสมมุติถ้าท่านเจอเหรียญลูกค้าเอาเหรียญแบบนี้มามาซื้อขายนะครับเจอเหรียญสิบบาทปีสามหนึ่งหนึ่งเหรียญนะครับสภาพนี้ผมการันตีให้ เจ็ดแปดร้อย บาทนะครับนอกจากท่านจะได้กำไรจากการขายของแล้วนะครับ ยังได้กำไรจากการขายเหรียญอีกด้วยนะครับอันนี้แนะนำแนวทางนะครับใครที่เชื่อก็ลองสังเกตแล้วค้นหาดูนะครับ พ่อค้าแม่ค้าร้านขายของชำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่นะครับที่ มันสืบเนื่องอยู่แล้วแหละว่าเราต้องใช้เหรียญนะครับ ในการใช้จ่ายในการทอนนะครับบางคนก็เอาเหรียญมาซื้อของนะครับเราสละเวลาสักนิดนึงนะครับ พลิกเหรียญดูนะครับว่ามันเป็นเหรียญปีอะไรนะครับถ้าเป็นปีสามหนึ่งอ่ะกำไรเลยครับจากสิบบาทเป็น เจ็ดแปดร้อย บาทนะครับสภาพสวยๆซื้อถึงเหรียญละพันนะครับ สภาพสวยๆนะครับ อันนี้อันนี้คือแนะนำแล้วกันนะครับ ว่า ให้ลองศึกษาดูนะครับเพราะว่าข้อมูลตรงนี้มันเป็นประโยชน์แล้วเหรียญพวกนี้ มันก็ยังมีการพบเจออยู่ตลอดนะครับบางคนบอกว่าเอ้ยมาเล่นเหรียญตอนนี้จะไปทันเขาหรือเปล่านะครับก็ไม่แน่นะครับ <laughs> ก็ลองสังเกตดูแล้วกันนะครับมีมีส่งมาขายเยอะนะครับเหรียญที่ส่งมาขายบ่อยอ่ะจะเป็นเหรียญสิบบาทปีสี่หนึ่ง นะครับ แล้วก็เหรียญห้าบาทปีสี่หกนะครับ เหรียญห้าบาทที่รับซื้อมีปีสี่หกและปีสี่ศูนย์นะครับ เนี่ยเหรียญห้าบาทปีสี่หกแบบนี้พบเจอบ่อยนะครับ วันนี้ผมก็ได้มาห้าเหรียญนะครับ อันนี้ผมก็ได้มาห้าเหรียญนะครับเป็นเหรียญที่มีการพบเจอในระบบหมุนเวียนนะครับ อ่าถ้าเป็นห้าบาทปีสี่หกแบบนี้สภาพผ่านการใช้งานผมซื้อเอ่อเหรียญละสามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบบาทนะครับราคาตามสภาพนะครับ เนี่ยวันนี้ก็ได้มาอีกห้าเหรียญนะครับ คือ มันมันเจอกันได้ทุกวันนะครับอยู่ที่ว่าเราสังเกตหรือเปล่าแล้วก็ โอกาสโชคดีหรือเปล่านะครับที่มีเหรียญหลุดมาถึงมือเรานะครับแต่ว่าถ้าเราไม่สังเกตอ่ะ โอกาสเจอไม่มีแน่นอนนะครับ <laughs> อันนี้เน้นที่การสังเกตนะครับเน้นที่การสังเกตแล้วก็เราต้องมีข้อมูลที่ถูกต้องว่าเหรียญรุ่นไหนที่ขายได้นะครับเราจะได้ไม่เก็บแบบเก็บมั่วนะครับ เก็บทุกเหรียญเก็บทุกรุ่นเก็บไม่ใช้นะครับแต่ว่าพอมาเช็คดูเอ้าไม่มีปีที่เขารับซื้อเลยก็ก็เสียเวลานะครับเราต้องต้องรู้ข้อมูลด้วยนะครับ อันนี้เป็นเป็นเบื้องต้นแล้วกันนะครับดึกแล้วนะครับ <laughs> เดี๋ยวขอประมาณนี้แล้วกันนะครับ จะแนะนำช่องทางการติดต่อนะครับ ผมแนะนำบ่อยนะครับเพราะว่าบางท่านไม่รู้จริงๆนะครับ เนี่ยหน้าเพจของผมนะครับ มีปุ่มส่งข้อความนะครับสามารถส่งข้อความได้นะครับอันนี้เป็นแพลตฟอร์มของของเพจของ Facebook นะครับมันมีปุ่มส่งข้อความนะครับเนี่ยใครที่มีเหรียญแบบที่ผมรับซื้อถ่ายรูปชัดๆนะครับแล้วก็ส่งข้อความมาได้นะครับส่งรูปมาตรงนี้นะครับ คือผมก็ค่อนข้างจะงงนะครับบางท่านไม่รู้นะครับว่าว่าติดต่อทางไหนติดต่อทางไหนนะครับอันนี้ผมมาแจ้งแล้วนะครับว่าส่งรูปมาทางข้อความเพจนะครับหรือว่าใครที่จะติดต่อทาง ไลน์ ก็แอดไลน์มาเลยนะครับ ไลน์ แอท เจ็ด สาม สี่ จี เอส เอฟ แอล เอฟ นะครับอันนี้ผมก็ ติดต่อได้เช่นเดียวกันนะครับ อ่าโอเคนะครับประมาณนี้นะครับขอขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับที่คอมเมนต์กันเข้ามาแล้วก็ ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับไม่ได้คอมเมนต์ก็ไม่เป็นไรนะครับขอให้ได้ประโยชน์ได้ข้อมูลจากที่จากสิ่งที่ผมมานำเสนอก็แล้วกันนะครับ อ่าอันนี้เหรียญสวยมากนะครับสวยจริงๆนะครับ ราคาค่อนข้างจะแรงนะครับสภาพสวยๆใครมีแบบนี้ผมรับซื้อนะครับ สภาพเหมือนในมือผมเนี่ยผมซื้อไม่ต่ำกว่า สี่พัน บาทนะครับ ซื้อจริงนะครับ พระเศียรเล็กนะครับแต่ว่าถ้าเป็นสภาพแบบเนี้ยผ่านการใช้งานนะครับก็จะเริ่มต้นที่เหรียญละ สองพัน บาทนะครับ ไม่ได้ซื้อทุกเหรียญนะครับ ซื้อที่เป็นพระเศียรเล็กนะครับ อันนี้พระเศียรปกตินะครับไม่ได้รับนะครับรับซื้อแบบนี้นะครับรับซื้อทุกสภาพถ้าเป็นหนึ่งบาทหลังวัดพระเศียรเล็กนะครับ โอเคนะครับสำหรับไลฟ์นี้ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับเจอกันไลฟ์ต่อไปนะครับไลฟ์นี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ